ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook ของเรากันนั่นเอง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนำไปเป็นแนวทางกันได้นะคะและในวันนี้นะคะเราจะมาทำรายการผ่านเว็บไซต์ ที่เราได้ไปทดลองใช้งานเพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันในวันนี้นั่นเอง และสำหรับใครที่จะทำตามนะคะ ก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือว่าโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นยอดที่เราทำรายการลงไปก็จะไม่ขึ้นมานั่นเอง และสำหรับขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็ให้เรามา search คำว่า เค เอ็ม social กันนะคะ จากนั้นเมื่อเราคลิกเข้ามาก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วก็ให้มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ และทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็คลิกไปที่ Facebook ของเรากันได้เลย จากนั้นก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ ในส่วนบริการก็มีบริการหลากหลายให้เราได้เลือกกันมากมายเลย ก็จะมีเรทราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ แจ้งเอาไว้นั่นเองนะคะ ก็เลือกเรทราคาที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเลือกโพสต์ที่ต้องการไปเรียบร้อยแล้วก็ให้กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน จากนั้นก็นำลิงก์นะคะมาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปเลย อย่างวันนี้เราจะเพิ่มหนึ่งร้อยไลค์นะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยก็คำนวณมาให้เราประมาณนี้เลย ค่าใช้จ่ายก็แค่สี่บาทเท่านั้นเอง จากนั้นก็ทำการกดสั่งซื้อกันไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็ให้คลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างเลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองนะคะสำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็ให้คลิกไปเติมเงินกันก่อนได้เลยค่ะ แล้วเมื่อเราคลิกเข้ามาจะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการนะคะ ก็จะมีการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานและเลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครนะคะที่เกิดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์ ก็สามารถคลิกไปแจ้งหรือติดต่อแอดมินที่ปุ่มด้านข้างกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็มีหมวดหมู่ต่างๆให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็ลงมาทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ต้องการติดต่อกับแอดมินโดยตรงนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ LINE แอดด้านบน เพื่อคุยกับแอดมินกันได้เลย ก็จะมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ให้เพื่อนๆได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย ก็ให้คลิกมาแนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาที่ช่องทางแนะนำเพื่อนนะคะ ก็ให้กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่มียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ก็จะสามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงทำตามเงื่อนไขจากที่เราได้บอกไป ก็สามารถคลิกมาเลือกรับชมกันได้เลยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็กลับไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดไลค์กันนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาลองสมัครใช้งานเข้ามาดูบริการกันได้นะคะแต่ถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ